ไม่แข่งไปเนาะ
โอ้ผมอยากมีร้านอาหารแบบนั้นบ้างจังเลยอ่ะงั้นก็มาที่เกมนี้เกมนี้มีชื่อว่าอะไรวะ
ไป resteraunt
My resteraunt
เออใช่ครับผมจะมาสร้างร้านอาหารที่สุดยอดที่สุดในโลกเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างไอ้ร้านอาหารไอ้สูงๆตรงนั้นอ่ะอันนั้นใช่ร้านอาหารไหมอะเนี่ยเนี่ยดูดิโคตรสูงเลย
ไม่เว้ย
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ก้าวดีกว่าก่อนที่เราจะไปทำร้านของตัวเองมาไหนวะอ๋อ
ตอนนี้กูกำลังนั่งในพวกความเป็นจริง
หูแหลกเลยวะ เฮ้ยแหลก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 โอ้ร้านได้เก้าคนเยอะมากแหลกมากโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเชฟเต็มเลยโอ้เชฟ
นี่ครับ
มีมีต้องสามชั้นน่ะเดี๋ยวไปดูชั้นสองดิโหสุดยอดชั้นสองก็ยังดีหน่อยที่คนไม่เยอะโอ้ไม่แหลกเท่าชั้นแรกโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปชั้นเราไปดูเราไปดูร้านผมกันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ
ร้าน ร้านของวิน
โอ้ และนี่ก็ร้านกูนี่อะไรวะเนี่ยมันแตกต่างกันฟ้ากับเหวไปได้เวลาทำงานละดูดิว่าจะทำอะไรได้บ้างนี่มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเดี๋ยววันนี้ต้องไปเสิร์ฟไอ้ก้าวมันมันสั่งให้มึงได้หรือ
ผมหิวมากเลย หิวมากเลย
หิวชึบมา
กินเสร็จ
โอ้
เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อนเอาไปเสิร์ฟ
แล้วก็ออกไปจากร้าน
ลูกค้าคน
อ่าฮะ
สะสม
รับออเดอร์ฟึบค่ะเออรับออเดอร์แป๊บอ่าฮะใครใครเอาเปล่าคนนี้เหรอใช่ใช่เอามาเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เหมือนอยากจะได้อะไรสักอย่างก่อนอื่นอยากได้พนักงานก่อนไอ้เวียเอามาสักหน่อยเลยแต่เอาเป็นไม่เอาเชฟแล้วกันเอาเอาเชฟดีกว่าอ๋ออันนี้คือ waiter อันนี้คือ cook เอาให้คุ้มไปเลยแล้วกันเอาเดวิดมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอันนี้เอาให้แบบเขา
อยู่ร้านไหนเนี่ย
เขาบริการก่อนงั้นก่อนที่จะไปซื้อแจ็คเรามาซื้อพนักงานเพิ่มดีกว่า
ซื้อพนักงานเพิ่ม
ซื้อพนักงานเพิ่ม
สตาฟ
เอาเป็นเอ่อเพรสซันเหมือนเดิมแล้วกันเป็นเชฟมามามาทำงานเออเท่านี้กูก็ไม่ต้องทำงานละพวกมึงสองคนทำกันไปแล้วกัน
แม่งสแปมทุกนาทีเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย shop ไอ้ก้าวใน shop มีอะไรบ้างวะ
เขามี
อ๋อมีพวกมีพวกนี้เหรอพวกเฟอร์นิเจอร์
เมื่อไหร่จะ level up อะเดวิดกากยาก
เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ไปเลยละกันโอ้โหสองหมื่นสองโอ้โหเยอะโอ้โหแพงแพงเหลือเกินนะมึงไอ้นี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบถูกถูกถูกอุ้ยนี่ทองเลยสองแสนไอ้ก้าวมีโต๊ะไหมอะโต๊ะโต๊ะที่เอาไว้แบบจำให้คนมาอยู่แต่กูซื้อ
นี่เลยโต๊ะไม้ราคาพิเศษ
ซื้อเอ้ยค่อยซื้อแล้วกันโต๊ะตอนนี้เราเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันนะ
เรียกได้อันนี้อะ
เดี๋ยวตอนนี้แบบให้เชฟแล้วก็อะไรพวกนี้ทำงานก่อนเฮ้ยของในเอ้ยของในเกมนี้ถือว่าถูกมากเลยนะ
อย่าให้มันต้อง
ถูกตรงไหน
ไม่ Robux อ่ะถ้าใช้ Robux ซื้ออ่ะนี่นี่นี่ซื้อเตาใหม่ซื้อเตาเพิ่มอันนี้หกร้อย
สโล normal อันนี้ very master master
เพื่อนเชฟ let's go ทำงานทำงานทำงาน ต่อไปก็ต้องเป็นเชฟคนนี้สินะ ต่อไปก็เป็นบ๊อบโอ้ค่าจ้างโคตรเยอะ ชั้นสองกี่บาทวะโอ้สี่พันห้า
ที่ไหนอะไรวะ
ชั้นสอง เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันชั้นสอง โอเค ตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งร้อยบาทแล้ว ไปซื้อโต๊ะเพิ่ม จะได้บรรจุคนได้เยอะขึ้น
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
เยอะขึ้นนิดเดียว กลับร้าน โห มีแค่โต๊ะไม่มีเก้าอี้มาให้กูด้วย สุดยอด มึงมีโต๊ะอย่างเดียวไม่มีเก้าอี้มานี่ใจร้ายเกิน ผมว่าน่าจะมีวันนี้เก้าอี้แยกปะใช่ไหมเก้าเก้าอี้อ่ะ เออ มันแยกกันนี่หว่า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
คุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ ตอนนี้เราก็ได้เงินมา ประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเก้าอี้เพิ่ม เราจะต้องทำการบริการอย่างดีที่สุด ตังค์ไม่พอ หวีมันออกไปเฉยๆ
แลกกินเลย
มา เรามาเอาโต๊ะเข้ามาเพิ่ม
อ่าต่อไปนะคะเป็น
อ่านี่ เอาเก้าอี้ไป
เป็นโจ๊ก
เก้าอี้ก็แพงแพง ห้าสิบบาท เราจะทำเป็นร้านกว้างๆไม่อุดไม่อึดอัดนะครับนะ เฮ้ย ตรงนี้พรมด้วยเหรอวะ
อันนี้นะฮะเดี๋ยว
เฮ้ย เกมนี้ไม่มีเพลงเว้ยดี
อันนี้คือ
มาเดี๋ยวตอนนี้เรา ไปทำอะไรเพิ่ม เราต้องซื้อของให้เพิ่มให้เชฟเพิ่มไม่ดิ ซื้อตรงซื้อโต๊ะให้เขาเพิ่มนะครับนะ ครัวซองยัดใส่
ครัวซอง
โอเคเลยตอนนี้เรามีตังค์หกสิบบาทแล้วทำอะไรดีวะ
ไอศครีม
เฮ้ยมีผู้เล่น เฮ้ยสวัสดีเพื่อน YouTube Master อะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวผมไปหาอะไรทำดีกว่า น่าจะมีอะไรให้ใช้มากกว่าเดิม เอ่อ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ร้าน ร้านอยู่ฝั่งนู้น
ไอศครีมนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อโต๊ะเพิ่ม แล้วก็ซื้อเก้าอี้เพิ่ม ไป
ชู
ปึ๊บ วางโต๊ะ
อืม
นี่มาละ มาละ มาละ อ่า โอเคสุดยอดไปเลยวันนี้ โอเคครับสอนให้เขาแล้วก่อน
โอเค
อยากติดตามการผจญภัยสำหรับการสร้างร้านอาหารที่ใหญ่ใหญ่เหมือนไอ้ก้าวแบบนั้น หรืออยากเป็นแบบนั้น ก็กดติดตามผมไว้นะครับนะ โอเคสำหรับก่อนสวัสดีครับ
อืม
คุณนะครับผมจะแนะนำเมนู
บ๊ายบาย